คืนวันที่25ตุลาคมพุทธศักราช2505ระหว่างที่ประชาชนส่วนใหญ่กำลังหลับสนิททุกคนไม่ได้คาดคิดว่าจะมีมหันตภัยร้ายแรงเกิดขึ้น ระดับน้ำสูงท่วมหลังคาอย่างรวดเร็วลมกระโชกพัดบ้านเรือนระจัดกระจายประชาชนต่างจมน้ำและพัดรากจากกันด้วยความแรงของคลื่นตกมพายุโซนร้อนแฮเริเตพัดผ่านทางตอนใต้ของประเทศไทยความแรงของพายุได้ทำความเสียหายฆราชีวิตและทำลายทรัพย์สินบ้านเรือนของรัษฎร พังพินาศยังความเสียหายรวม12จังหวัดคือประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราธานีตรังกระบี่พังงาพัทลุงสงขลานราธิวาสภูเก็ตและนครศรีธรรมราชประมาณกันว่ามีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บสาหัสและสูญหายถึง1,600คน ราษฎรไร้ที่อยู่อาศัยอย่างกระทันหัน10,600คนบ้านเรือนทรัพย์สินของราษฎรและทางราชการเสียหายกว่า1,200ล้านบาทที่แหลมตะลุมพุกอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นแหล่งที่เสียหายมากที่สุดในวาตภัยครั้งนี้ ด้วยน้ำพระราชหารุไทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเปี่ยมด้วยความห่วงใยต่อผู้ประสบวาตภัยจึงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานราชการต่างๆเข้ามาช่วยเหลือโดยฉับพลันและพร้อมกันนั้นได้ประกาศเชิญชวนประชาชนที่มีจิตศรัทธาบริจาคเงินและสิ่งของโดยเสด็จพระกุศลช่วยเหลือผู้ประสบภัยและทรงพระราชทานเงินแก่กระทรวงศึกษาธิการ สร้างโรงเรียนประชาบาลที่ถูกพายุพัดพังรวม12โรงเรียนใน6จังหวัดภาคใต้โดยภายหลังพระราชทานชื่อใหม่ว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์1 2 3ถึง12ตามลำดับซึ่งในปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ทั่วประเทศทั้งสิ้น44โรงเรียนคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์1ถึง43กับอีกหนึ่งโรงเรียน ที่ไม่มีเลขหมายคือโรงเรียนราชประชานุเคราะห์บ้านปลายแหลมอำเภอปากพนังจัง,จงหวัดนครศรีธรรมราชนับเป็นพระมหากรุณาที่คุณหาที่สุดมิได้ด้วยเหตุนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงก่อตั้งมลูลนธิธิและพระราชทานชื่อว่ามลูลนิธิราชประชานุเคราะห์โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหมอ่อม ให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมชื่อของมูลเดนทีนี้หมายความว่าพระราชาและประชาชนอนุเคราะห์ซึ่งกันและกัน มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้ก่อกำเนิดขึ้นและจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายเมื่อวันที่23สิงหาคมพุทธศักราช2506วัตถุประสงค์ของมูลนิธิ 1. เพื่อให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ 2. เพื่อให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษา ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีเยี่ยมในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และเด็กกำพร้าหรืออนาถาที่ครอบครัวประสบสาธารณาภัยบุรณะส้มแซมรำปรุงโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 3. เพื่อให้มีการป้องกันสาธารณาภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ 4. เพื่อให้มีการสงเคราะห์ช่วยเหลือเป็นส่วนรวมแก่ประชาชนที่จะรับความทุกข์ยากเดือดร้อนประการอื่น ซึ่งคณะกรรมการบริหารพิจารณาเห็นสมควรและได้รับความเห็นชอบจากนายกมูลนิธิพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดแก่มูลนิธิราชประชารนคครอมในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงดำรงตำแหน่งองค์บรมราชูปถมัมภ์ครและทรงแต่งตั้งนายขวัญแก้ววัชโรไทยเป็นนายกมูลนิธิ มูลนิธินี้จัดการโดยคณะกรรมการบริหารมีนายดิษธทรวัชโรไทยเป็นประธานคณะกรรมการบริหารและนายประสงค์พิทูลกิจจาเป็นเลขาธิการมูลนิธิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้สนองพระราชประสงค์และปฏิบัติตามพระบรมราชโองการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยร่วมกับทางราชการมาตลอด ช่วยเหลือราษฎรที่ประสบสาธารณาภัยทั้งในกรุงเทพมหานครและส่วนภูมิภาคอาทิอักขีภัยอุทกภัยวาตภัยและภัยจากอากาศหนาวมอบอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์และมอบทุนพระราชทานการศึกษาสงเคราะห์ต่อเนื่อง ด้วยน้ำพระจาชหฤทัยของพระองค์ที่ทรงเปลี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตากรุณาอย่างแท้จริงดุดสายทานที่หลังไหลมาหล่อเลี้ยงชีวิตให้กลับฟื้นยืนต่อไปได้ทั้งยังได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของประเทศก็ตาม เมื่อผู้ใดประสบภัยธรรมชาติแล้วย่อมมีความเดือดร้อนมากเพราะไม่ทราบล่วงหน้าว่าภัยธรรมชาติจะมาเมื่อไหร่ใครจะโดนมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ทราบฉะนั้นเมื่อถูกภัยธรรมชาติแล้วจึงทำให้จิตใจมีความทุกข์มากและการที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ปฏิบัติการ oh. ก็ได้บรรเทาความเดือดร้อนเหล่านั้นได้อย่างดีเพราะว่าเมื่อเดือดร้อน และมีผู้ไปช่วยเหลือโดยเร็วก็ทำให้จิตใจนั้นเบิกบานขึ้นได้ในการนี้ก็ต้องอาศัยกำลังคนที่จะไปปฏิบัติการและกำลังทรัพย์ที่จะนำสิ่งของไปบริจาคท่านทั้งหลายที่บริจาคเงินจึงเป็นผู้ที่ช่วยกิจการนี้และนับได้ว่าได้บุญมากที่ได้สงเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากโดยฉับพลัน พระราชดํารัฐพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว